สาย PE ที่ท่านใช้อยู่ เปื่อยง่าย ตีไปก็ขาดง่ายหรือเปล่า ถ้าเป็นผมขอแนะนำรุ่นหนึ่งที่นักตกปลาส่วนใหญ่นิยมใช้นั่นคือ ไม่ดังเว้ย เฮ้ย อ่ะ ดังแล้วสาย PE Black Kid จากค่าย Mahseer บางคนบอก เฮ้ย Mahseer ใคร รู้จักพี่ทัพใช่ไหมครับ พี่ทัพนักตกปลาชื่อดังแห่งเมืองไทย เขาจึงเลือกใช้สาย Mahseer Black Kid ตัวนี้นะครับ ตอนนี้นะครับรับรองเลยว่าสาย Black Kid Mahseer เหนียวนุ่ม แล้วก็ท่านจะสามารถตีทำระยะได้ไกลขึ้น เพราะว่าเส้นเขากลมไม่อมน้ำนะครับ ตอนนี้มีให้เลือกถึง สาม ขนาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาด หนึ่งจุดห้า เหมาะสำหรับคนที่ใส่รอก spinning หรือรอกหยดน้ำที่เป็น spool ตื้นที่ใส่ได้น้อยนี่นะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า หน้าตัด ศูนย์จุดสองศูนย์ ตัวนี้ครับ ยี่สิบสาม ปอนด์ หรือคนที่ใส่ spinning ตัวใหญ่แล้วก็ รอกหยดน้ำทั่วไปนะครับ ตีปลาช่อนก็ใช้แนะนำเป็น PE สอง ยี่สิบเก้า ปอนด์หน้าตัด ศูนย์จุดสองสาม หรือคนที่เล่นปลาชะโดใหญ่ๆเลยนะครับโหดๆเลยนี่แนะนำเลยเป็น PE สาม นะฮะหน้าตัด ศูนย์จุดสองแปด ถึง อ่า สี่สิบ ปอนด์ตัวนี้อยู่แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการนะครับ ก็มาได้ที่ร้าน Fishing for Fun ทั้งสองสาขาได้เลยนะครับ หรือนะครับรับชมทางทาง Facebook นี้เพจนี้ก็สั่งทางเพจได้เลยนะครับม้วนละ สามร้อยห้าสิบ บาท มีค่าขนส่งแบบเหมาให้เลย สี่สิบ บาท โอเคครับ